ชิ้น ชิ้นหนึ่งมามาหมายโยนลงไปได้ไหม
อย่าเพิ่งเดี๋ยวต้องหั่นครึ่ง
โอเค หั่นตูดตรงนี้มันไหม
หั่นจนหมดเลย
โอเค แต่ว่ากลัวไม่บัด ตอนนั้นป้ามาอยู่แล้วมามา ไม่ต้องห่วงมามามา กิน
สุดท้ายโอเค
เดี๋ยวจะเอาลง
แล้วก็หั่นครึ่งอันนี้นะครับ
ทำไมอ่ะ
ผ่าครึ่งอย่างนี้
โอเคเราจะพาอันนี้
ไม่อันเล็กๆไม่ต้องทำทำเฉพาะอันใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มา
เดี๋ยวบาดมือ อย่างนี้โอเค ทำไซส์เท่านี้นะ
เดี๋ยวเราจะทำเอง
อ่ะอันนี้ด้วย มือไม่ต้องจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะจะตัด อันใหญ่ๆนิดนึง
ครับทำ มันจะว่า อ่ะ อันนี้ไม่ต้องหรอก นี่ทำอันนี้ นี้ด้วยอันสุดท้าย
เอามีเยอะ
อันนี้ไม่ต้องมันใหญ่มันเล็กแล้ว อันสุดท้าย
มันทำไมอ่ะ
โอเค อ่ะเสร็จแล้วเอาลงหม้อเลย เอาเอาเบาๆสิลูก
มือตก กลัวมันเผามือตก
เอาอย่างนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
โอเค เยี่ยม